รับฟรีทุกกล่องเมื่อซื้อนมผงตราหมี Advanced Expert รีบสะสมให้ครบทั้ง สิบห้า แบบถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
อีกแล้วนะ หนูหนูวัยแรกเกิดฉี่บ่อยตั้ง ยี่สิบ ครั้งต่อวันแน่แต่ยังนอนหลับสนิทอย่างนี้เพราะใช้ MamyPoko สำหรับเด็กแรกเกิดที่มีแผ่น Extra Speed Dry ซึมซับเร็ว แห้งเร็ว ถึงเปียกหลายครั้งยังซึมซับเร็ว แห้งเร็วทุกครั้ง ผิวหน้าแห้งตลอดเวลา ผิวก้นแห้งแห้งสบายสบาย หลับสนิทเลย มามี่โปโกะยิ้มง่ายไม่ซึมเปื้อนแบบบาย
สัญชาตญาณความเป็นแม่ คือการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดจากธรรมชาติ Baby My Ultra My
ถึงโตกว่านี้ก็พลาดกันได้ ไม่ว่าวัยไหน แผลถลอก เคล็ด ขัดยอก แมลงกัดต่อย บรรเทาด้วยแซมบัก แซมบัก บรรเทาไม่แสบร้อน
เอาละค่ะกลับมาถึงช่วงเปิดบ้านสุขภาพดีกันต่อช่วงสองนะคะวันนี้เรื่องน่าสนใจมากเลยทีเดียวคุณพ่อคุณแม่คะใครที่มีลูกที่นอนกรนเนี่ยอย่าได้นิ่งนอนใจเลยนะคะมันอาจจะเกิดมาจากสาเหตุที่ต้องรับการรักษาอย่างเช่นต่อมอะดีนอยด์โตเมื่อสักครู่นี้คุณหมอปรีดาสง่าเจริญกิจนะคะซึ่งท่านเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคภูมิแพ้จากโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งอธิบายให้ฟังแล้วว่าต่อมอะดีนอยด์เนี่ยมันคืออะไรมันก็คือต่อมน้ำเหลืองชนิดหนึ่งนะคะมีหน้าที่ ขจัดเชื้อโรคต่างๆเวลาเด็กป่วยบ่อยๆไอจามอะไรแบบนี้ต่อมตัวนี้จะทำงานหนักนะคะทำให้ผลิต เม็ดเลือดขาวเนี่ยมาทำลายเชื้อโรคต่างๆพอโตปุ๊บก็เลยไปกดเบียดค่ะทางเดินหายใจทำให้เด็กนอนกรนนั่นเองนี่เป็นสาเหตุใหญ่ๆเลยนะคะและถ้าเป็นแล้วเนี่ยเราจะรักษากันอย่างไรเดี๋ยวต้องมาคุยกันต่อคุณพ่อคุณแม่มีคำถามนะคะศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ เก้า สาม ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ เก้า สาม คุยกันได้สดๆนะคะเหมือนกับมีผู้เชี่ยวชาญมานั่งอยู่ในบ้านกันเลยทีเดียวนะคะอ่ามาคุยกับคุณหมอปรีดาต่อนะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้อุ๋ยสนใจภาวะแทรกซ้อนนี่ถ้ารุนแรงนี่อย่างเหมือนกับเด็กจะขาดการแบบหยุดหายใจไปชั่วขณะไปเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยเหมือนกับนอนไม่พอเพราะว่ามันนอนหลับไม่สนิทนอนกรนเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ตอนกลางวันเนี่ยอาจจะง่วงเหงาหาวนอนเป็นเด็กน้ำหนักตัวน้อยไม่สดชื่นอะไรต่างๆนี่ว่าดูแล้วทำให้ชีวิตมันมันสุขภาพไม่ดีเลยอะ
ก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเด็ก
อ๋อ
เสียไป
เสียไปเลยน่าเสียดาย
นะครับ อาจจะเรียนได้ไม่เต็มศักยภาพของตัวเองเขาอาจจะเป็นเด็กที่ที่เรียนเก่งกว่าที่เป็นอยู่
ค่ะ อืม อ่านะคะดังนั้นเราต้องมาป้องกันรักษากันทีนี้โอก่อนไปถึงการรักษาหนูขอถามถึงการป้องกันได้ไหมคะถ้าเราจะป้องกันไม่ให้เด็กนอนกรนเนี่ยเรารู้จากสาเหตุแล้วนี่ว่าอาจเป็นเพราะว่าเป็นป่วยอะไรบ่อยๆเราก็ไม่ให้เด็กป่วยไม่ให้ลูกป่วยดีได้ไหมคะการป้องกันมันเป็นยังไง
ครับ ก็ก็อย่างที่คุณยุ้ยพูดถูกต้องเลย
อ่า ค่ะ
ทำอย่างไรไม่ให้ป่วยบ่อยแต่เป็น
อืม อืม
เป็นทฤษฎีที่ทำได้ยากที่สุดเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากห้องเรียนเด็กปัจจุบันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เป็นห้องเรียนเปิด
เรื่องยาก ได้ยาก อ่า อ่า
นะมักจะเป็นห้องแอร์
ใช่ใช่
เท่าที่ผมได้รับคำ
ข้อมูลใช่ไหมคะอืม
ข้อมูลจากคุณพ่อคุณแม่ก็คือ ก็เด็กข้างข้างโต๊ะเด็กในห้องเรียนเดียวกันป่วยนะครับแล้วเป็นห้องแอร์ด้วย
เออ ค่ะ
อันที่สองคือเด็กไม่รู้จักการป้องกัน
ค่ะ อืม
ให้กับตนเองและผู้อื่นก็คือไอก็เปิดเปิดเผยเต็มที่แบ่งกันนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยยังอย่างไรก็ตามเด็กก็ยังยังป่วยบ่อยๆ
อืม จริงๆค่ะ อื
นะครับเพราะงั้น
ม
ที่ง่ายที่สุดก็คือถ้าป่วยก็ต้องรีบรีบพามา
สิ่งแวดล้อม ก็ที่รีบรักษาอืม
นะครับแต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากรณีที่ลูกกำลังกรนมากๆเนี่ย
ค่ะ
แนะนำว่าเราอาจจะจับเด็กนอนตะแคง
อืม
อย่างที่ว่าการนอนตะแคงจะช่วยเพิ่มอัตราการผ่านของลมหายใจเยอะขึ้น
อืม มากขึ้นอืม
มากกว่าการท่าการนอนหงาย
ถ้านอนหงาย
นะหรือวิธีที่สองคือถ้าไม่ไหวจริงๆก็ต้องปลุก
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางทีเด็กอาจจะไม่ไม่สามารถที่กระตุ้นตัวเองได้แต่โดยทั่วไป
อ่า
ร่างกายจะมีปฏิกิริยาที่กระตุ้นให้คนไข้ตื่น
อ
ไม่ไม่ปล่อยให้คนไข้ว่าโอ้ไม่มีอากาศขาดแล้วขาดแล้วยังไม่ตื่นอีก
ืม แล้ว มันต้องตื่นนะอืม
นะครับแต่ในในกรณีที่เป็นมากๆเราอาจจะต้องปลุกเขาจับลุกนั่ง
ค่ะ ขับลุกนั่งเลย
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ว่าคือ
อืมอืม
อาจจะจับนอนตะแคงดูก่อนนะครับถ้าดูที่ท่าไม่ไม่ดีขึ้นเนี่ย
ดูก่อนค่ะ อืม
เราปลุกเขาลุกนั่ง
ลุกนั่ง
ครับ
อ่านะคะทีนี้ถ้าเราอ่าสังเกตแล้วว่าเนี่ยแหมน่าจะผิดปกติแน่ๆเพราะว่าจะลุกนั่งก็แล้วหรือว่า นอนก็ยังคงนอนกรนเสียงดัง
ครับ
แบบนี้วิธีการรักษาไอ้เจ้าต่อมตัวอะดีนอยด์ตัวนี้เป็นยังไงคะรักษาได้กี่วิธีอะไรยังไงกันบ้าง
การรักษาคงจะให้การรักษาตามสาเหตุนะครับเราก็มองสาเหตุอันแรกคือภาวะการติดเชื้อไม่ว่าการติดเชื้อที่ตัวต่อมเองโดยตรงหรือการติดเชื้อของอวัยวะรอบด้านนะครับเพราะงั้นถ้ามองมองไปตรงนี้ก็คือการรักษาคงต้องให้ยาฆ่าเชื้อ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ต้องให้ยาฆ่าเชื้อ
นะครับงั้นการรักษาหลักก็คือการให้ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยระยะเวลาการรักษาอาจจะนานกว่าเด็กที่เป็นไข้หวัดทั่วๆไป
อื
นะครับเนื่องด้วยว่าตัวต่อมมันอาจจะอยู่ลึก
ม อืม
กว่าแค่เราเห็นว่าคออักเสบหรือจมูกอักเสบ
อวัยวะอ๋อ ค่ะ
ระยะเวลารักษาอยู่ในช่วงประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ในการทานยาอย่างต่อเนื่องกัน
สองถึงสี่สัปดาห์ อื
นะครับ
มค่ะ
อันที่สองคือเราอาจจะใช้รักษาด้วยการใช้ยาพ่นสเตียรอยด์เข้าไปในจมูก
ค่ะ อืม
เพื่อหวังผลการรักษาอยู่สองอวัยวะคือ
ค่ะ
เยื่อบุจมูกในคนไข้ที่เป็นโรคแพ้อากาศ
ค่ะ
กับ
อืม
การลดภาวะอักเสบของตัวต่อมโดยตรง
อ
นะครับเพราะฉะนั้นการรักษาด้วยยาเนี่ยเราจะประเมินเด็กว่าได้ผลดีหรือไม่
ืมค่ะ อืม
นะครับในช่วงอย่างที่ว่าคือ
ค่ะ
สองถึงสี่สัปดาห์หรือบางท่านอาจจะยืดเวลาให้สักหกสัปดาห์เพราะว่าใจจริงทั้งคุณพ่อคุณแม่หรือคุณหมอก็ตามเนี่ยคงไม่อยากให้เด็กตัวเล็กๆได้รับการผ่าตัดซึ่งเป็นวิธีที่สอง
สองถึงสี่สัปดาห์ ค่ะ อืม อืม อ่า ที่สองอืม
ที่กำลังพูดถึงว่าถ้าถ้าเราล้มเหลวด้วยการรักษาด้วยยาไม่ว่าจะรับประทานหรือพ่นก็แล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้ผลนะครับก็คือต้องผ่าตัด
อืม ต้องผ่าตัดโอ้โหแล้วเด็กห้าขวบเจ็ดขวบเนาะคุณพ่อคุณแม่คงไม่ต้องการอย่างนั้นแน่
อันนี้ก็แล้วแต่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยแต่โดยทั่วไปถ้ามีข้อชี้บ่งที่ชัดเจนว่า
อืม ค่ะค่ะอยู่ที่วินิจฉัย อื
ผ่าก็คือต้องผ่าเพราะว่าเราก็ต้องพยายามที่จะกู้
ก็ต้องผ่า อืม
อวัยวะส่วนอื่นๆที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นมาว่าไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนตรงนี้
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อชี้บ่งที่ผมพูดถึงก็คือข้อแรกเมื่อกี้พูดถึงไปแล้วคือล้มเหลว
อืม ล้มเหลวอืมใช้ยาไม่ได้อ้อ
การรักษาตรงนี้ล้มเหลวนะครับอันที่สองก็คือ เราพบว่าภาวะตรงนี้เป็นรุนแรง
ค่ะค่ะ
บางทีแพทย์หลายๆท่านอาจจะไม่ได้รอ อาจจะไม่รอถึงสี่หรือหกสัปดาห์คือ
อืม ค่ะ
ให้การรักษาในช่วงขั้นต้นอาจจะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วก็รีบทำการผ่าตัดในรายที่เป็นรุนแรง
อืม ค่ะ ค่ะ
รุนแรงก็คือมีภาวะแทรกซ้อนหรือหยุดหายใจ
อืม
อันสุดท้ายก็คือการผ่าตัดเพื่อหวังผลรักษา
ค่ะ
อวัยวะส่วนอื่นที่มีภาวะแทรกซ้อนด้วยอย่างเช่นเรื่องของโรคของโพรงไซนัสอักเสบเรื้อรังที่พบร่วมกับเด็กที่เป็นต่อมอะดีนอยด์โตหรือ
อืม ค่ะ ด้วยอืม
หูอักเสบในส่วนของหูส่วนกลางซึ่งซึ่งมันจะมีน้ำคั่งในคนไข้ที่เป็นต่อมอะดีนอยด์โตเพราะว่าตัวต่อมพอมันโตมันไปวาง
อา ค่ะ ทับ
ปิดกั้นในส่วนของน้ำที่อยู่ในช่องหูที่ส่วนจะควรจะระบายออกไป
อ๋อปิดกั้นอืม โอ้เป็นได้หลายโรคเลย
ต่อมมันไปปิดกั้นด้วยเพราะฉะนั้นเราก็มองออกเป็นสามประเด็นก็คือล้มเหลวนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
รุนแรง
รุนแรง
แล้วก็รักษาภาวะแทรกซ้อนร่วม
อืม
ที่จะทำในการผ่าตัดครั้งเดียวกันเลย
ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นคำตอบที่ว่าถ้าเราปล่อยให้ต่อมอะดีนอยด์โตมากๆนอนกรนไปเลยเนี่ยเป็นเดือนเป็นปีก็ไม่ยอมพามาหาหมอสักที
ครับ
มันก็จะรุนแรงอย่างที่คุณหมอบอก
ใช่หลายๆรายมาในภาวะรุนแรงที่แทนที่จะเราจะใช้แค่ยารับประทานหรือยาพ่นก็ต้องเปลี่ยนเป็นยาฉีด
อ๋อ อ๋อ อืม
แล้วก็ต้องทำการติดตามระดับออกซิเจนในเลือดด้วยการติดไว้ตรงนิ้วมืออันนี้เป็นการตรวจแบบคร่าวๆที่โรงพยาบาลหลายๆแห่งทำได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะเมื่อสักครู่นี้เราเราเห็นตำแหน่งของตัวต่อมอะดีนอยด์ซึ่งมันอยู่หลังโพรงจมูกนะคะ
ใช่ครับ
ก็อยู่ใต้กับประสาทสมองของเราเนี่ยนะคะเวลาผ่าตัดเนี่ยโอ้ผ่าตัดยังไงคะคุณหมอคะ
ผมผมทราบวิธีผ่าตัดคร่าวๆเพราะว่าถ้าถ้าจะมีการผ่าตัดผมต้องส่งต่อให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคระบบหูคอจมูกแต่อันแรกที่ผู้ปกครองจะกังวลก็คือหนึ่ง
อ๋อ ต้องส่งต่อให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญอืม ค่ะ อืม
เจ็บไหม <laughs> แน่นอนต้องเจ็บแต่แต่การรักษาตรงนี้ก็ต้องวางยาสลบ
เจ็บอ้อใช่ อืม
แต่เป็นการรักษาที่ ไม่เห็นแผลผ่าตัดจากภายนอก
ค่ะ อืม
แผลผ่าตัดจะอยู่ภายในช่องปาก
ภายในช่องปากอ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกคือไม่ต้องกังวลเรื่องความไม่สวยไม่งามภายหลังการผ่าตัด
ค่ะค่ะค่ะ
อันที่สองคือถ้าไม่พบภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดเนี่ย
อืม อืม
เด็กมักจะนอนโรงพยาบาลแค่ หนึ่งถึงสอง คืนเพียงเท่านั้นเอง
อื
นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็นลูกกังวลลูกเจ็บจากการกลืนเพราะว่าแผลมันอยู่ภายในช่องปาก
มค่ะ อืมอืม อยู่ภายในช่องปาก
นะครับ
นะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่จะให้ข้อสังเกตไว้คือบางบางรายคนไข้ไม่สามารถที่จะดีขึ้นแบบหายสนิทจากภาวะนอนกรนภายหลังการผ่าตัดเนื่องจากว่า
อ๋อ ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ
การถูกการถูกกดทับของทางเดินหายใจถ้าเป็นเรื้อรังนานๆเนี่ย
อืม ค่ะ
คล้ายๆกับเราวางของหนักทับไปบนฟองน้ำแน่นอนฟองน้ำไม่ได้คืนตัวทันที
อืมๆๆไม่ได้คืนตัวทันที
ขึ้นมาเสมอท่าท่าเดิมเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เอาแค่ว่าถ้าในรายที่เป็นรุนแรงแล้วอาการดีขึ้นสักห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
แพทย์ก็อาจจะมั่นใจที่จะว่าดีขึ้นนะครับอันที่สองคือเนื้อเยื่อรอบๆตำแหน่งที่เอาต่อมออกไปเนี่ย
อืม อืม อืมๆ ค่ะ
อาจจะบวมก็ได้
อืม
นะครับเพราะว่าการผ่าตัดแน่นอนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำให้เนื้อเยื่อรอบๆเนี่ยมันมันถูกทำลายหรือว่าทำให้มันบวมขึ้นมาด้วย
อืมค่ะโอ้
นะครับ
ดังนั้นก่อนที่จะถึงวิธีผ่าตัดนี่อืมได้ค่ะ
อีกอันสุดท้ายที่ผมขอพูดนิดนึงก็คือ มันอยู่ที่ว่าแพทย์สามารถที่จะ
อืม
เอาต่อมอะดีนอยด์ออกได้มากเพียงไร
ค่ะ โอ้ ต้องเอาออกไปเลยเหรอ?
เพราะว่าตัวต่อมไม่ใช่ว่าเป็นตัวที่เหมือนลูกปิงปองมีขอบเขตที่ชัดเจน
ค่ะเออ ๆ ค่ะ
นะตัวต่อมมันอาจจะเหมือนคล้ายๆผมผมให้ความเห็นว่าเหมือนเราตักไอศครีม
เราตักไอศกรีม อา
นะครับอุปกรณ์การผ่าตัดต่อมอะดีนอยด์คล้ายๆกับการเอานั้นไปตักไอศครีมขึ้นมา
ไปตัด ต่อมออกอืม
เพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีเราไม่สามารถที่จะขูดขูดขูดทั้งหมด
อื ม ๆ ๆค่ะ
นะครับแต่การผ่าตัดโดยส่วนใหญ่ถ้าที่ผมทราบก็คือ
อืม
เขาควรจะเอาออกได้อย่างน้อยคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวต่อมที่ที่มันใหญ่ขึ้น
อืม ค่ะๆ
นะครับ
เอาออกไปแล้ว
ดังนั้น
แล้วจะมีอวัยวะส่วนไหนที่จะมาทำลายเชื้อโรคของเราล่ะคะ เพราะว่าต่อมนี้มันเป็นต่อมผลิต ผลิตเม็ดเลือดขาวเออ
ใช่ครับ ต่อมน้ำเหลืองในร่างกายมีมากมายเพียงแต่ว่าต่อมน้ำเหลืองในส่วนที่อยู่ใกล้กับตำแหน่งที่เชื้อโรคเข้ามา
อ๋อ อืม ค่ะ
ต้องมีบทบาท เป็นตัวแรกเป็นเป็นด่านแรกในการที่จะฆ่าเชื้อโรคเพราะฉะนั้นถ้าเรามองตรงนี้ว่าถูกตัดไปซึ่งแพทย์มักจะตัดต่อมทอนซิลไปด้วยในในการผ่าตัดครั้งเดียวกันเราก็ยังมีต่อมน้ำเหลืองที่อยู่บริเวณนี้เยอะแยะที่เวลาเราป่วยเราจับไปบางทีเราเราปวดตรงนี้เจ็บตรงนี้
อืม ค่ะ อื มๆๆค่ะ เยอะแยะ อ๋อค่ะ
มันก็สามารถที่จะช่วยได้หรือว่าต่อมน้ำเหลืองใหญ่ๆที่อยู่ในร่างกายอย่างเช่นพวกตับหรือม้ามก็เป็นต่อมน้ำเหลืองที่ทำหน้าที่ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้น
ๆอ้อ อืม อืมอืม
อย่างไรก็ตามคือตัวต่อมอะดีนอยด์มันจะลดบทบาทตัวเองอยู่แล้วในในเด็กโตเราไม่ต้องกังวลว่าพอผ่าไปแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
จะทำให้เกิดภาวะอ่อนแอไม่สามารถสู้เชื้อโรคได้
อืม ก็ไม่
ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าร่างกายเรามัน Amazing มากๆมีมีอีกหลายจุด
ยังมีอีกหลายจุดที่เป็นต่อมน้ำเหลืองมีเยอะในร่างกายนะครับ
มีเยอะเลยนะคะที่จะฆ่าเชื้อโรคในร่างกายได้
ใช่ครับ
นะคะ คุณหมอคะ ในฐานะที่คุณหมอเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคภูมิแพ้ ขอถามความเชื่อมโยงหรือความสัมพันธ์ของเจ้าโรคภูมิแพ้ เพราะว่าคนไทยเป็นกันเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวแพ้นู่นแพ้นี่เนื่องด้วยอากาศมันไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ มันจะส่งผลให้ต่อมตัวนี้โตด้วยไหมคะ อ่า ปัจจัยนี้
คือภาวะอักเสบที่เป็นตัวกระตุ้นตัวต่อมเนี่ยก็คือภาวะอักเสบโรคภูมิแพ้ของจมูก
อืม ค่ะ อา
นะครับซึ่งสารสารภูมิแพ้ที่สร้างขึ้น
อา
ภายในจมูกเนี่ย
อืม ค่ะ
จะมีการไปกระตุ้นคือมันสามารถที่จะตกหล่นไปกระตุ้นต่อมอะดีนอยด์ที่อยู่บริเวณใกล้กันระหว่างโพรงจมูกกับต่อมอะดีนอยด์เพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
บางครั้งถ้าเราให้การรักษาโดยที่ไม่ได้เพ่งเล็งว่าต้องรักษาโรคแพ้อากาศด้วยเนี่ย
อืม อาค่ะ
ตัวต่อมมันก็จะไม่ดีขึ้น
อื
เพราะฉะนั้นเราเรากำลังพูดถึงการรักษาโรคแพ้อากาศ
มค่ะ ค่ะค่ะ
ร่วมกับการรักษาโรคติดเชื้อของต่อมหรือโรคติดเชื้อของอวัยวะที่ใกล้เคียงกันไปพร้อมๆกัน
จันตอม อืม ค่ะค่ะ
นะครับ
ปัจจุบันนี้เด็กไทยนี่นะคะ อย่างเด็ก ห้าถึงเจ็ด ขวบ ถ้านอนกรนเนี่ยนะคะ เอาเป็นว่าจุดแรกที่คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตคือลักษณะการกรนว่ายาวนานแค่ไหน แล้ว อ่า คือเสียงเป็นยังไงมาจากไหน ก่อนหน้านี้ป่วยด้วยหรือเปล่า อ่า บอก บอกจุดสังเกตให้คุณพ่อคุณแม่หน่อยได้ไหมคะอืม
จุดสังเกตก็อย่างที่ว่าคือหนึ่งคือ
อืม ย้ำกันอีกทีนึง
ความรุนแรงของการนอนกรนเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่รุนแรงมากขึ้น
ค่ะ อืม
ในกรณีที่เด็กมีอาการป่วยซ้ำซ้อน
ค่ะอ๋อ
นะครับอันที่สองก็คือเสียงนอนกรนจะดังขึ้นในช่วงที่ป่วย
จะดังขึ้น ค่ะ
เป็นหวัดแล้วก็เบาลงพอหายหวัดนะครับอันที่สามคือถ้าภาวะรุนแรงนอนกรนจนจนหยุดมีการหยุดหายใจไม่มีการเคลื่อนไหวของทรวงอกตรงในขณะหายใจเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ต้องต้องรีบมาพบแพทย์แล้ว
ต้องรีบพบแพทย์เลยอืม
นะครับหรือกรณีที่เรารู้สึกว่าลูกเราทำไมง่วงนอนบ่อยเหลือเกินไปโรงเรียนคุณครูอาจจะเขียนให้ความเห็นมาว่าลูกมาหลับในห้องเรียนบ่อยๆผลการเรียนตกต่ำอันนี้เป็นข้อสังเกตหรือ
อืม อืม อา ค่ะ ได้
ซุกซนเหลือเกินนะครับอย่างนี้ก็อาจจะเป็นเด็กที่
ค่ะค่ะ มันมีปัญหา
นอนกรนนะครับ
อ่า จาก จากต่อมอะดีนอยด์นี่แหละที่โตนะคะ ถามนิดนึงปิดท้าย เด็กกรนกับผู้ใหญ่กรนต่างกันไหมคะ ผู้ใหญ่ต่อมอะดีนอยด์โตได้ไหมคะ
คือข้อสรุปของภาวะนอนกรนเหมือนกันคือทางเดินหายใจตีบแคบ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเรากำลังมองว่าตีบแคบจากการถูกก้อนอะไรบางอย่างกดทับซึ่งก้อนในเด็กเรานึกถึงต่อมอะดีนอยด์แต่ก้อนในผู้ใหญ่บริเวณดังกล่าวที่กดทับอาจจะเป็นเรื่องของเนื้องอกหรือมะเร็ง
อืม อืม ค่ะ อืม
นะครับอันถัดมาที่พบในผู้ใหญ่คือผมเองก็ไม่ได้มีความรู้มากทางผู้ใหญ่แต่ผมมองว่าอันที่สองในผู้ใหญ่ที่พบก็คือตัวทางเดินหายใจที่ปกติจะต้องถูกดึงรั้งด้วยกล้ามเนื้อบริเวณดังกล่าว
อืมค่ะค่ะ อา
ให้มันเปิดถ่างตัวขึ้น
อื
ในผู้ใหญ่ตรงกล้ามเนื้อตำแหน่งตรงเหล่านี้มันจะหย่อน
ม ค่ะอา
ทำให้การดึงรั้งให้มันกว้างขึ้นมันน้อยลงเส้นผ่าศูนย์กลางของทางเดินหายใจก็จะแคบลงเพราะฉะนั้นมันคงมองไปคนละด้านกัน
อืมค่ะ จะแคบลงอืม ค่ะค่ะ
ในผู้ใหญ่ผมว่าอาจจะมีภาวะที่รุนแรง
ใช่
และต้องรีบรักษามากกว่าในเด็ก
ใช่ เพราะว่าบางคนแปลกนะคะ อย่าง อย่างคนในครอบครัวเนี่ย บางคนเนี่ย คือปกตินอนเนี่ยไม่กรน แต่ถ้าเกิดว่าดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเมื่อไหร่ โอ้โห นอนกรนเสียงดัง อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง แต่เด็กเนี่ยคงจะชัดเจนว่าไม่ ไม่น่าจะเดาได้ยาก เพราะเด็กก็จะมีเนี่ยต่อมต่างๆเหล่านี้เป็นปัจจัยบ่งชี้อยู่
ครับ ใช่ครับ
นะคะ อ้าว แหมวันนี้นะคะก็ได้ความรู้ไปมากเลยทีเดียวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการนอน